มีความสุข มีความสุข
กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะช่วงนี้ก็ยังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะคะ ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้เนาะ สิ่งสำคัญเลย อย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบนะคะ วัน วันที่เดือน พศ แล้วก็เวลาเกิด และคุณผู้ชมนะคะ
จ้ะ
ที่เกิดในช่วงรอยต่อของวัน เที่ยงคืนถึงตีห้าครึ่ง ฟ้าสว่างวันอะไร อย่าลืมระบุเข้ามาให้ชัดเจนนะคะ ยิ่งคุณผู้ชมส่งข้อมูลมากเท่าไหร่ ก็เป็นประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นนะส่งมาที่
ครับ
สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก นั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาทวนกันดีกว่าค่ะว่าภาพรวม
จ้ะ
สิบสอง ราศีวันศุกร์สุดสัปดาห์นะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้ชาวราศีมังกร ต้องบอกว่ามีการวางแผนให้ดีในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองนะคะ เพราะว่าถ้าผิดพลาดไปนะหรือว่าอาจจะไม่สามารถที่จะใช้จ่ายพอหมุนเวียนไม่พอ พึ่งพาใครก็ลำบากนะคะ ฉะนั้นวันนี้จัดสรรปันส่วนวางระบบระเบียบเรื่องของการเงินไว้ให้ดี เน้นโทนสีฟ้า หลีกเลี่ยงสีเลือดหมูค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ วันนี้ในเรื่องของการงานนะทำอะไรให้เป็นธรรมชาติ อะไรที่ไม่ไหว อะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้ ก็นะคะพยายามแบ่งเบาภาระหรือว่าพักเอาไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองวันนี้มีปัญหาก็ยังสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เน้นโทนสีบลอนด์ทองหลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ วันนี้ในเรื่องของการงานนะคะ คนที่พยายามมานาน อดทนมานานนะคะ หรือว่าฝ่าฟันมานาน วันนี้มีโอกาสที่ดีได้รับการยอมรับมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองก็มีโอกาสดีนะ มีข่าวดีในเรื่องของที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้มาซึ่งของรายได้ สิทธิประโยชน์เองก็ตามนะคะ เน้นโทนสีชมพูหลีกเลี่ยงสีเทาค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ วันนี้เรื่องหลักทรัพย์เงินทองค่อนข้างมีปัญหา ต้องแบกรับภาระมากกว่าที่เคยเป็นนะคะ ส่วนในเรื่องของหัวใจนะ คนที่มีคู่เองก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่ามีปากเสียงกับญาติผู้ใหญ่ได้ เน้นโทนสีเหลืองเข้ม หลีกเลี่ยงสีครีมค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ วันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทอง อย่าเพิ่งปฏิเสธนะคะ ถ้ามีโอกาสดีๆ หรือว่าในเรื่องของแหล่งความรู้ดีๆ ในการลงทุน ให้ลองเรียนรู้หรือว่าลองศึกษาสิ่งใหม่ๆก่อนนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญวันนี้ ชาวราศีพฤษภต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพของตัวเอง รวมไปถึงของคนรักด้วยนะคะ ฉะนั้นวันนี้ถ้ามีอาการเจ็บป่วยเนี่ยดูแลซึ่งกันและกันนะยิ่งเป็นการเติมความหวานให้กันด้วย เน้นโทนสีบลอนด์ทอง หลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ วันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทอง อย่าทำให้ใครต้องเดือดร้อน เพราะเราโดยเฉพาะเรื่องของสิทธิประโยชน์ เรื่องของเงินทองเนี่ยหรือว่าการจับจ่ายใช้สอยเองก็ตามอย่าไปเบียดเบียนใครนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะวันนี้วันนี้มีโอกาสดีๆค่ะ แล้วก็ได้รับความพอใจจากผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะ เน้นโทนสีฟ้าหลีกเลี่ยงสีม่วงค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ วันนี้ในเรื่องของงานมีโอกาสพบเจอกับอุปสรรคมากกว่าปกติ ฉะนั้นวันนี้นะคะต้องมีการเตรียมตัววางแผนให้พร้อมด้วยนะคะสำหรับความพลิกผันที่จะเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองวันนี้ก็ไม่เป็นภาระให้ใคร เน้นโทนสีเขียวหลีกเลี่ยงสีน้ำตาลค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ วันนี้เรื่องงานเหนื่อยหน่อยค่ะทำอะไรก็จะมีแต่คู่แข่ง แล้วก็เป็นคู่แข่งที่มีฝีไม้ลายมือสูสีกันเลยนะคะ ส่วนเรื่องของหัวใจวันนี้คนที่มีคู่ไม่ดีค่ะ ถ้าไม่รู้จักอดทนนะ ก็อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง เกิดปากเสียงกันได้นะคะ เน้นโทนสีเหลืองเข้ม หลีกเลี่ยงสีชมพูค่ะ ชาวราศีกันนะคะ วันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองนะ ตรงมากไปก็วันนี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ รู้จักซิกแซกบ้างนะคะ เรื่องของสิทธิประโยชน์นะคะ แต่ว่าก็อย่าให้ถึงขั้นผิดกฎระเบียบข้อบังคับก็แล้วกัน ส่วนเรื่องหัวใจวันนี้มีโอกาสทำในสิ่งที่ผิด ฉะนั้นคนที่มีคู่นะต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเองด้วย เน้นโทนสีกรมท่า หลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะ ชาวราศีตุลวันนี้เรื่องงานนะคะ ถ้าเจอเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่อย่าหนีปัญหามีอะไรให้พูดให้เจรจานะคะ ส่วนในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองวันนี้ต้องเป็นตัวของตัวเองให้มากๆ เน้นโทนสีเหลืองเข้มหลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ วันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองนะคะ แล้วก็รวมไปถึงวันนี้ในเรื่องของการงาน วันนี้มีทั้งโอกาสดีๆ แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นด้วย โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะ วันนี้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น หรือว่าความพลิกผันที่จะเกิดขึ้น อย่าตื่นตระหนกนะคะ ส่วนในเรื่องของหัวใจ วันนี้คนโสดหรือว่าโสดพักใจมานาน วันนี้ก็มีโอกาสได้รื้อฟื้นกับรักครั้งเก่า หรือว่าคนรักเก่านี่เอง เน้นโทนสีดำหลีกเลี่ยงสีเหลืองค่ะ สุดท้ายชาวราศีธนูนะคะ วันนี้ในเรื่องของงานนะ เช้าบ่ายหนังคนละม้วน ฉะนั้นวันนี้ความพลิกผันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองวันนี้มีโอกาสได้ทำธุรกรรมกับคนที่สูงวัยกว่านะคะ เน้นโทนสีน้ำเงิน หลีกเลี่ยงสีเทานั่นเองนะคะนี่คือภาพรวมของ สิบสอง ราศีกับวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้ หลายราศียิ้มได้กว้างๆแล้วนะ แต่ว่าหลายราศีก็ยังคงต้องกุมขมับอยู่นะฉะนั้นต้องมีการเตรียมความพร้อม
จ้ะ
ความพลิกผันหรือว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเราสามารถเตรียมความพร้อมหรือว่าแผน A แผน B ไว้ได้เนี่ย เวลาเกิดปัญหาเราก็สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะ ส่วนใครที่ฟังไม่ทันอยากทวนซ้ำนะว่าราศีของเราเป็นอย่างไรบ้าง เข้าไปกดถูกใจเข้าไปคลิกไลค์กันที่ Facebook Fanpage นะคะ Miracle Channel ที วี นั่นเองนะคะ
จ้ะ
ส่วนตอนนี้ใครอยากตรวจสอบดวงชะตาอยากทราบเรื่องราวของดวงชะตาหรือแม้กระทั่งลัคนาราศีชื่อสกุลเลขเองก็ตามนะคะ เลขบ้านทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นะคะ ใครต้องการตรวจสอบลัคนาราศีระบุเวลาที่เกิดนะคะ แล้วก็จังหวัดที่เกิดเข้ามาด้วยนะคะ
จ้ะ
มากันที่ เอส เอ็ม เอส กันต่อเลยค่ะ วันนี้วันเกิดหนูค่ะนะหนูไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรด้วยนะ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าสามสาม เวลาเกิด สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพุธกลางวันนะอาชีพที่เด่นแล้วก็ดวงปีหน้าค่ะ
ค่ะ จ้า อ่าก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ ก็ขอให้ ช่วงอายุย่าง ยี่สิบหก นั้นเป็นช่วงเวลาที่ดี สมหวังในทุกสิ่งที่พึงปรารถนานะครับ ความจริงไม่หนูแล้วนะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ยี่สิบห้า อายุย่าง ดูในภาพรวมนะครับ หนึ่ง พยายามอย่าสร้างศัตรู นะครับ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะอยู่ในระดับที่สูงหรือต่ำกว่าเรา นะ สอง อาชีพที่เด่นในพื้นชะตา ถ้าเป็นลักษณะงาน งานด้านต่างประเทศดีนะ นะครับ งานด้านต่างประเทศแต่ว่ามีการจร มีการเดินทางพวกนี้ สมรูป นะ แต่ถ้าเป็นลักษณะงานต่างประเทศนั่งโต๊ะก็คงไม่ไม่ไม่เชียร์นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งฝากไว้ถ้าเป็นลักษณะอาชีพเสริม นะครับ ถ้าเป็นอาชีพเสริมเนี่ยดวงเนี้ยถ้าสนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์ ผมถือว่าดีมากนะครับ หลังวันเกิดปีนี้เนี่ยหาโอกาสซื้อพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดถวายแด่พระสงฆ์นอกจากเตือนเตือนในเรื่องของศัตรูคนไม่หวังดีแล้วนะครับ ก็ยังเป็นห่วงในเรื่องของสภาพคล่องเงินทองด้วย สุขสันต์วันเกิดจ้ะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณจารุพรนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหนึ่งหก เวลาเกิดนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันพฤหัสบดี
จ้ะ
ถามเรื่องงานกับโชคลาภค่ะ
มีเกณฑ์เกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะครับในในในเรื่องของงาน นะฉะนั้นในช่วงอายุย่าง สี่สิบสองเนี่ยฝากทำอยู่สองอย่าง หนึ่ง ในเรื่องของพวกของมีคม นะครับอาจจะเป็นมีดโกนใบขนนกก็ได้ซึ่งพระสงฆ์ท่านใช้ปลงผมนะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือบริจาคเงินให้ทานกับผู้พิการทางสายตาส่วนในแง่ของการเสี่ยงโชคไม่เด่นเลยนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณรัชนิตนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหนึ่งหนึ่ง เวลาเกิดนะคะ แปดนาฬิกาสิบห้านาทีวันอังคาร
จ้ะ
ถามอาชีพสุขภาพแล้วก็เรื่องของการเงินค่ะ
อาชีพที่เด่นที่สุดนะครับในพื้นชะตา ถ้าในแง่ของการทำธุรกิจนะครับก็พวกเครื่องจักรกลยานยนต์สารเคมีนะครับร้านตัดผมออกแนว barber นะขายอาวุธของมีคมอย่างถูกต้องตามกฎหมายรวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกีฬาอีกกลุ่มหนึ่งฮะพวกเครื่องดองของเมาสลากกินแบ่งอย่างถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้คือสิ่งที่เด่นที่สุด ในพื้นชะตาแต่ไม่ให้ลงทุนในปีนี้นะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพดาวการเงินก็เสียอยู่ด้วยนะครับช่วงอายุย่าง ตอนนี้ สี่ สี่สิบเจ็ด นะ ให้ชีวิตสัตว์เดือนละแปดตัวและหาโอกาสไปทำฟันขูดหินปูนซะระวังเรื่องของพวกอุบัติเหตุด้วยสุขภาพด้วยพื้นชะตาก็เกี่ยวข้องกับพวกซีสทางเดินอาหารนะครับการทำงานของต่อมต่างๆพวกต่อมน้ำเหลืองนะริดสีดวงแม้กระทั่งเบาหวานอีกกลุ่มหนึ่งฮะไมเกรนช่องปากแล้วก็ทางเดินหายใจ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ สาม สิงหาคม สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ เวลาเกิด สิบนาฬิกาสามสิบสองนาที การเงินปีหน้าจะดีขึ้นหรือเปล่า แล้วก็ถามเรื่องหนี้สินด้วย
อลิเป็นกาลีนะครับ ผมผมตอบแบบนี้นะ คือย่างสี่สิบเจ็ดดูตามอายุย่างนะครับก็ตัดถึงสิงหาไม่ได้ตัดวันที่หนึ่งมกราสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเนี่ยเรื่องเงินยังเป็นปัญหาใหญ่ แต่ย่างสี่สิบแปดจะผ่อนลงมานิดนึง นะคือภาระหนี้ยังคงอยู่นั่นแหละแต่ว่าเหนื่อยมากๆก็คือจากนี้ไปจนถึงวันที่สามสิงหาวันที่สองสิงหาสามสิงหายังคงอยู่แต่ทอนลงเบาลง ช่วงนี้หมั่นทำทานด้วยการให้ความช่วยเหลือสัตว์ นะครับถ่ายชีวิตโคกระบือก็ได้แล้วก็ให้ หลังวันเกิดเข้าย่างสี่สิบแปดนั้นนะครับบริจาคเงินให้กับพวกสถานพยาบาลไม่ว่าจะเป็นการซื้ออุปกรณ์การแพทย์หรือว่าสร้างตึกสร้างอาคารนะในแต่ละแห่งทำมากน้อยตามกำลังครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส ถามเลขบ้านนะคะ ทับหกค่ะ
ดาวศุกร์เนี่ยคือเสริมสร้างความมีเสน่ห์และดาวศุกร์ยังไปถึงเงินสดใช้ได้
ส่วนทะเบียนรถ เจ็ดเจ็ดหกหนึ่ง
เสาสองเลขก็โทษทุกเสานะฮะแม่บทของดาวก็บอกไว้ชัดเจนฉะนั้นก็จะเครียดง่ายภาระเยอะนะหลับพักผ่อนไม่ค่อยสนิทแต่หกหนึ่งกำลังพระเคราะห์รวมกันได้ยี่สิบเจ็ดเป็นคู่สมพลชื่อเสียงเด่นดังประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำได้อันนี้ชนะพระพุทธมนต์แตะคู่หน้าครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าสองห้า เวลาเกิดนะคะ สิบแปดนาฬิกาห้านาที พุธกลางคืน รถปิกอัพผ่อนอยู่จะรอดหรือเปล่าคะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงย่างสามสิบสาม ก็ช่วงเวลาที่สำคัญคือสามสิบสามที่กำลังจะหมดไป กับย่างสามสิบสี่ นะฮะช่วงช่วงนี้แหละปีเศษๆก็คงจะแนะนำในส่วนของการทำบุญเสริมมาแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ให้คุณซื้อเป็นน้ำดื่มก็ได้น้ำบริสุทธิ์นะครับยกเป็นแพ็คเลยนะสิบห้าขวดถวายพระสงฆ์ส่วนหลังวันเกิดให้คุณซื้อมีดโกนจากร้านสะดวกซื้อก็ได้แปดเล่ม นะปีเศษๆเนี่ย จะเป็นตัววัดแหละว่าจะไหวหรือไม่
เอาล่ะนะ เดี๋ยวเรามาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่า
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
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 ชื่ออะไรคะ
เออดูให้แฟนของลูกสาวนะคะ
อ๋อ ดูให้แฟนของลูกสาว ถ้าอย่างนั้นวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของเขาเลยค่ะคุณแม่
จ้ะ
เขาชื่อพิษณุเพ็งสุขค่ะ
จ้ะคุณพิษณุวันเดือนปีเกิดค่ะ
ครับ
วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนา
จ้ะ
สองห้าสองเจ็ดค่ะ
จ้ะ กี่โมงคะคุณแม่
จ้ะ
เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาทีชลบุรีค่ะ
อืม
น้อง
ลัคนาอะไรคะ
จ้ะ
น้องเป็นคนลัคนาราศีสิงห์นะครับช่วงนี้
สิงห์นะคะ
ก็ต้องบอกว่า ผมไม่แน่ใจว่าคุณแม่ได้ใกล้ชิดหรือว่ารู้ข้อมูลอะไรกับน้อง ลูก
ก็ไม่มากไม่มากอะเขาฝากให้ดูให้
ถ้างั้นฝากเตือนเข้าไปนะคือตอนนี้เขาจะมีปัญหาในเรื่องของเงินนะครับ นะ
อ๋อค่ะจะถามเรื่องการเงินปัญหาเรื่องเงินนะคะ
อ่านะบอกเขาเลยว่าอ่าราหูค้นทรัพย์อยู่นะครับและดาวการเงินก็เสียของเขาเนี่ยปีนี้ให้
ค่ะ
ในแง่สัตเลขผมฝากอย่างนี้แล้วกัน ให้เขาซื้อพวกอุปกรณ์ธูปเทียนนะครับไม้ขีดไฟไฟแช็กอะไรพวกนี้ก็ได้ นะครับไปถวายวัดเพื่อให้คนได้ใช้ในการสักการะบูชา
ค่ะ
พระพุทธรูปหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด นะ
ค่ะ
และการเงินเนี่ยบอกเขาว่าสองปี แม้จะ
สองปีนะคะ
ใช่แม้จะเลยผ่านวันเกิดเข้าย่างสามสิบสอง สามสิบสองเน้นเขาให้ทานกับเด็กเล็กๆนะเด็กแรกเกิดเด็กปฐมวัยโรงพยาบาลเด็กก็ได้อะ หลังวันเกิดให้ไปทำบุญที่โรงพยาบาลเด็กในช่วงกลางปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพปีนี้คงจะฝากให้หนึ่งให้เขาระมัดระวังเรื่องของพวกอุบัติเหตุด้วยนะครับ และอันที่สองอ่าปีนี้เน้นๆเลยก็คือปัญหาสุขภาพพวกสายตา ความดัน นะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบเลือดผมอยากให้เขาไปเช็คในเรื่องของพวกไขมันด้วย
ค่ะ
จ้ะ
แล้ว เขาจะได้บวชไหมคะเขาถามฝากถามมา
ตอนนี้ย่างสามสิบเอ็ด ก็ถ้าถามว่าจะบวชในช่วงเวลานี้ก็ไม่ได้มีอะไรขัดแย้งนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเลยกลางปีไปผมมองว่ายังจะมักมันจะมีเหตุที่ทำให้ไม่ได้บวช
อ๋อ
ก็คือถ้าจะบวชก็คือช่วงนี้จนถึงช่วงมิถุนา มิถุนากลางปีใช่เป็นช่วงเวลาที่ถ้าคุณลางานได้
มิถุนาหน้า
นะ
อ๋อ
ถ้าลางานได้ก็ก็บวช
เขา เขาไม่ได้มีงานประจำก็อยากถามอาชีพเด่นในดวงชะตาเขาด้วย
ก็นั่นแหละถึงจะทำงานถึงจะทำงานฟรีแลนซ์ก็แล้วแต่ถ้าหาเวลาที่จะบวชได้ก็ขอให้บวชซะในช่วงนี้
อ๋อค่ะ
นะครับถ้าหลังวันเกิดไปแล้วคงจะคงจะมีมีเหตุปัจจัยที่ทำให้ไม่ได้บวช
อ๋อ
อาชีพที่เด่นในพื้นชะตาของเขาถ้าเป็นลักษณะพวกงานบริการพอใช้ได้นะครับ
งานบริการนะคะ
ยกตัวอย่างเช่นงานรับส่งเอกสารนะครับงานพวกพนักงานต้อนรับอะไรพวกนี้
อ๋อค่ะ
นะหรือว่าถ้าลงทุนทำธุรกิจก็พวกขายพวกเครื่องดื่ม นะเกี่ยวข้องกับน้ำใช้ได้แต่ไม่ใช่เครื่องดองของเมา
ค่ะ
จ้ะ
แล้ว เขาควรบูชาอะไรดีอะคะ
ของเขาเนี่ยช่วงนี้ควรที่จะไปเช่าพระอ่าอยู่จังหวัดไหนเอ่ย
เขาอยู่ อยู่ระยองบ้างชลบ้างเขามีอยู่สองที่อะค่ะ
จ้ะก็ให้เขาช่วงนี้ควรจะไปเช่าพระปางห้ามญาติมาบูชานะครับเพราะว่าพระจันทร์เสวยอายุ
ญาติ
ใช่นะแล้วก็บริกรรมคาถาบูชาพระจันทร์ทุกวันนะวันละสิบห้าจบอิระชาคตะระสา
ค่ะ
นะเขาเหนื่อยเรื่องเงิน
การทำ
ตอนนี้เขากำลังมีปัญหาเรื่องเงิน นะ
ค่ะ
บอกใช่ไหมคุณ
เก็บเงินไม่อยู่
คุณแม่คงพอทราบนะปีสองปีนี้บอกให้เขาวางแผนดีๆนะ
แล้วอาชีพที่เด่นในดวงชะตาเขาคะ
ตอบไปแล้วครับ
ขอถามค่ะ เขาเรียนคอมธุรกิจมา
จ้ะ
ค่ะค่ะ
เรื่องคอมโดยตรงไม่ไม่ค่อยเด่นนะเพราะว่าคอมธุรกิจเองของเขาก็ไม่ได้ลึกถึงขนาดจะเขียนโปรแกรมได้
เออ อ๋อค่ะใช่ใช่
นะจ้ะ
ค่ะ แล้วสีเสริมเลขเสริม
เอาล่ะ สีกับเลขอะ
ของเขาเนี่ยใช้จะใช้รถใช้กระเป๋าสตางค์นะครับพวกสีสีขาวได้นะสีขาวสีสีบรอนซ์สีเงินอะไรพวกนี้ดีสำหรับเขา
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
เอาล่ะเนาะ จ้ะ ขอบคุณนะคะคุณแม่
ค่ะสวัสดี
จ้าสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มาที่ เอส เอ็ม เอส นะ คุณปุณรัตน์นะคะ เกิดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายน สองห้าสามแปด นะคะ เวลาเกิดเที่ยงตรงพุธกลางวัน อยากเป็นทหารมาก ถ้าได้เป็นทหารจะมีโอกาสได้ติดยศอะไรบ้างหรือเปล่า
พยายามเป็นให้ได้นะคุณปุณรัตน์ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ครับ
ครับ ไม่เลยไม่ถ้าอ่าอย่างนี้ไม่ว่าจะชายหรือหญิงนะครับพยายามถึงจะสอบ ถึงจะสอบอ่าในจังหวะเวลาอ่าสมมุติว่าถ้าสอบเตรียมทหารนะพูดง่ายๆถ้าสอบในช่วงจังหวะเตรียมทหารไม่ได้ เลยผ่านไป แม้กระทั่งไปเรียนปริญญาตรีแล้ว ก็อยากจะให้มองเผื่อในในสาขาที่สามารถจะผันตัวเองเข้าเป็นรับราชการทหารได้พูดง่ายๆอาชีพนี้เด่นในพื้นชะตา และดีด้วย นะครับก็ลองดูว่าถ้าสอบในช่วงนี้ยังไม่ได้เรียนอะไรไปแล้วสักระยะหนึ่งแล้วไปต่อยอดรับราชการทหารเด่นในพื้นชะตาครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณนิคมนะคะ เกิดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าศูนย์แปด นะคะ เวลาเกิด หกนาฬิกาสามสิบนาทีวันอังคารนะ ปีไหนจะหมดหนี้คะ
อลิเป็นกาลีนะครับ ดาวการเงินก็เสียไม่หมดนะครับแต่ว่าเลยกลางปีหน้าไปเบาลง นะไม่หมดแต่ว่าก็บริหารจัดการได้ดีขึ้น นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ให้ <coughs> หาโอกาสนะครับไปทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์ นะหรือว่าถ้าไม่สะดวกก็เป็นถวายปัจจัยให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธก็ได้ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าสองหก เวลาเกิดตีห้าสามสิบสองนาที ระบุว่าเป็นวันเสาร์ ถามเรื่องความรักปีหน้าค่ะ
สิบเก้าตุลา
สองห้าสองหก
สองหก ปฏิทินตรงกับวันพุธเลยนะครับ รบกวนตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหนึ่งสี่ เวลาเกิดนะคะ สองทุ่มสี่สิบหกนาที วันพฤหัสบดี ถามลัคนาราศีนะคะ จังหวัดชลบุรี
ชลบุรียี่สิบจุดสี่หก ลัคนาราศีพฤษภนะครับพฤษภช่วงนี้เสาเล็งรักนะก็คงจะเตือนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดเป็นพิเศษนะครับในแง่ของอาชีพที่เด่นในพื้นชะตาถ้าทำเกี่ยวข้องกับของกินต้องมีการแปรรูปฉาบกวนแช่อิ่มกระป๋องแช่แข็งอะไรออกแนวอย่างนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นลักษณะพวกเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าก็เน้นการแก้ไขดัดแปลงซ่อมแซม
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เบอร์โทรศัพท์ หกสาม ค่ะ
สุขปากหวานอังคารรับเอาเป็นคู่มิตรดีครับ
เลขบ้าน หนึ่งเจ็ด ค่ะ
สายตาความดันระบบเลือดความมั่นคงในเรื่องของอาชีพอันนี้ใช้ทองคำเปลวแท้นะปิดที่เลขเจ็ด
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณธีรพงศ์นะคะ เกิดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าสามห้า เวลาเกิดเที่ยงคืน ห้าสิบ นาที
จ้ะ
เป็นคืนวันเสาร์ฟ้าสว่างวันอาทิตย์ การบูชาการแก้ไข
หนึ่งสิงหาสามห้าเนี่ยนะฮะปฏิทินตรงกับวันเสาร์นะครับอันนี้บอกว่าเที่ยงคืนห้าสิบเช้าไปวันอาทิตย์ผมจะพยากรณ์บนสมมติฐานที่ว่าคุณเกิดวันสากลนะคือวันอาทิตย์ที่สองนะครับเวลาเที่ยงคืนห้าสิบอันนี้คือกรณีที่ว่าแปลงวันมาให้ผมรบกวนนะครับทุกท่านเลยนะก็ขอความกรุณาอย่าแปลงวันให้ระบุเป็นวันสากลอย่างกรณีเนี้ยถ้าฟ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยสว่างก็เขียนมาเลยว่าเกิดวันอาทิตย์ที่สองสิงหานะครับแล้วก็เวลาเที่ยงคืนห้าสิบการบูชาแก้ไขอะไรพยากรณ์บนสมมติฐานที่ฟ้าสว่างเป็นวันอาทิตย์คุณยังเป็นคนวันเสาร์อยู่ช่วงนี้จนถึงช่วงย่างยี่สิบเก้าพระพฤหัสเสวยก็ให้ไปเช่าพระแก้วมรกตมาบูชาก็ได้ครับนะวันละลูกกังสังวาตังวาวันละสามจบควบคู่กับพระสัมสัมวิสเทพะวันละสิบเก้าจบ
ส่วนเลขทะเบียน เก้าเก้าสาม
อันนี้ดีอยู่แล้วฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีความขยันหมั่นเพียรครับ
เอาละค่ะ ในช่วงหน้าคุณผู้ชมยังสามารถส่งข้อมูลเข้ามากันได้นะคะ รวมไปถึงเราจะมาฟังเรื่องราวของฤกษ์งามยามดีวันมงคลกันด้วย พักกันสักครู่ค่ะ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh.